ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนความหวานก็ไม่จางเลยสำหรับแก้มบุ๋มปรียดา และพีท กันตพรที่แม้จะแต่งงานกันมาได้พักใหญ่แล้ว แต่ความหวานกลับยิ่งเพิ่มจนแฟนๆพากันฟินปนอิจฉาหนักมากเลย ซึ่งในวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมาเป็นวันครบรอบสมรสพระราชทาน ก็เลยโชว์โมเมนต์หวานๆอวดแฟนๆหนึ่งแมตช์ ล่าสุดในงานแถลงข่าวเปิดตัวแคมเปญ Thailand Life for Life แก้มบุ๋มและพีทได้มาร่วมงานพร้อมทั้งเปิดใจกับสื่อมวลชนถึงชีวิตคู่หลังแต่งงานโดยแก้มบุ๋มเผยว่า ความแตกต่างระหว่างการแต่งงานกับเป็นแฟนต่างกันนิดเดียวแค่ว่าเราได้อยู่ด้วยกันที่เหลือเหมือนหมดเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนตอนนี้สามีเขาเริ่มมาทำงานแย่งอาชีพหนูแล้วหนูว่าแปลกๆเขาพูดจนไม่เหลือช่องว่างให้หนูพูดแต่ว่าก็ดีเหมือนนอมีเพื่อนคู่คิดที่คอยให้คำปรึกษาในการทำงานส่วนใหญ่ตอนนี้งานหลังบ้านจะเป็นเขาที่เริ่มดูแลเราก็สบายบางทีเราก็เดินหาออกจากไลฟ์ไปเลยให้เขาขายไปเราไปพักผ่อนหนูรู้สึกว่าเขาพูดเก่งอยู่แล้วแต่เพียงอาจจะไม่ได้เปิดหรือมีช่องทางในการออกมาแสดงศักยภาพในด้านนี้ตัวหนูก็แค่ไปเปิดให้เขากล้าที่ จะทำมากกว่าสำหรับการเซอร์ไพรส์หนูว่าพอแต่งงานแล้วทุกอย่างอาจจะราบเรียบก็ได้ไม่นั้นมันก็จะต้องเซอร์ไพรส์กันไปทุกปีแต่ถ้าเซอร์ไพรส์ก็ดีขอบคุณมากๆของขวัญครบรอบ1 ปีของหนูก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันค่ะให้ทองก็ไม่ติดนะคะเก็บไว้ขายในอนาคตได้ถามว่าอยู่ด้วยกันแล้วตื่นมาเจอกันทุกวันเป็นยังไงสำหรับหนูหนูนอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าเขาเป็นคนนอนเร็วแล้วหนูจะต้องใส่หูฟังไว้พยายามเปิดคลิปไถฟีดเพื่อให้ตัวเองหลับแต่เขาเหมือนเกินมามีบุญมากหัวถึงหมอนปุ๊บหลับเลยเรา2 ชั่วโมงก็แล้วก็ยังไม่หลับก็เลยตื่นมาอีกทีเขา หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ สำหรับเรื่องการมีลูกอย่างที่หนูบอกเราพยายามจะไปทางวิทยาศาสตร์มากกว่าไม่ได้ทำธรรมชาติเพราะว่าด้วยอายุแล้วก็การทำงานแต่ละคนทำงานหนักหนูรู้สึกว่าพึ่งวิทยาศาสตร์น่าจะดีกว่าฮอร์โมนหนูผิดปกติมานานแล้วอารมณ์หรือสวิงขึ้นสวิงลงหน้าจะไม่ปกติและเราเป็นไทรอยด์ด้วยอะไรด้วยมันก็น่าจะไม่ปกติอยู่แล้วก็ต้องไปพบแพทย์คุยกับแพทย์ปรึกษาเรื่องให้ระบบไทรอยด์มันสมดุลยากอยู่หลายอย่างหลายขั้นตอน พีทเผยว่าตลอด1 ปีที่ผ่านมาชีวิตที่สงบสุขของผมหายไปเลยแต่ว่ามันเป็นความวุ่นวายที่ดีเป็นความวุ่นวายในชีวิตที่มีความสุขในทุกวันอย่างที่ผมบอกตั้งแต่วันแรกว่ากลับบ้านมาก็จะต้องคิดว่าวันนี้จะเจอว่าเขาทำอะไรซึ่งมันก็ยังเป็นแบบนั้นบางวันก็แต่งตัวเป็นอะไรไม่รู้รอเรากลับบ้าน1 ปีก็มีความสุขทุกวันมันไม่ได้มีวันที่มากขึ้นหรือน้อยลงเราเป็นคู่ที่ค่อนข้างงอจะราบเรียบและไปเรื่อยๆที่ผมไลฟ์ขายของเก่งขนาดนี้ได้ก็เพราะเขาเก่งในสายนี้อยู่แล้วเป็นเหมือนครูผมพอเราอยู่ด้วยกันเราก็ได้เห็นในสิ่งที่เขา ทำเราก็ทำตามเราก็เรียนรู้กันมาเลยเป็นแบบที่เห็นถามว่าจะมีฉลองครบรอบแต่งงานไหมจริงๆแล้ว plan กันไว้ก็คือเดือนหน้าแต่ว่าวันที่ 22 เป็นวันครบรอบที่ได้รับสมรสพระราชทานก็เลย anniversary ไปก่อนแต่ว่าสำหรับครบรอบคิดว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์อาจจะเป็นช่วงเดือนหน้าของขวัญครบรอบ1 ปีเป็นเซอร์ไพรส์แล้วกันครับ สำหรับผมเห็นหน้าเขาตอนหลับบางวัน ก็อาจจะมีกรนบ้างแต่ว่าผมก็ตื่นก่อนเขาปกติผมตื่นไปทำงานอยู่แล้ว ก็เลยติดกันตื่นเป็นเวลาบางทีตื่นลงมาข้างล่างก็สั่งนู้นสั่งนี่มารอเขาตื่นสั่งมาตอน8 โมงแต่เขาตื่นบ่าย 2เขาเป็นคนนอนดึกก็เลยอาจจะต้องตื่นสายจะมีลูกเมื่อไหร่ดีก็ตั้งใจมีให้เร็วที่สุดแต่ว่ามันก็ต้องเตรียมตอนแรกตั้งใจไว้ว่าจะมีปีนี้แต่เพราะว่ามันก็อยู่ในหลายปัจจัยเป็นเจ้าของโรงพยาบาลและเคสนี้ท้าทายแค่ไหนผมชอบที่หมอห้ามว่าอย่ากินแบบนี้อย่าทำแบบนี้ช่วงแรกๆเขาก็ดื้อแต่หลังๆน่ารักมากทำตาม